สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์พ่อกระต่าย คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมแล้วก็จะถึงเทศกาล สิบ สิบ นะ ลุงแมวก็ได้คูปองนะครับจาก Shopee นะ ให้มาโปรโมทเทศกาลช้อปปิ้งนี้นะครับ สิบ สิบ ได้มา หนึ่งพัน บาท ลุงแมวก็คิดอยู่นานเลยนะว่าซื้ออะไรดีนะครับผม แล้วลุงแมวก็คิดว่าซื้ออุปกรณ์เสริมของ PlayStation มาดีกว่านะ ก็จะได้เอามาแบ่งปันกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าอยากจะถอยหรือเปล่า ลุงแมวก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อะไรที่ราคา หนึ่งพัน บาทพอจะซื้อได้นะครับ ก็เลยไปเจอว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย ที่อเมริกาขายตัว Charging Station เนี่ย แค่ ยี่สิบเก้า เหรียญเองนะ ประมาณจริงๆไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะ มัน เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ก็ในเมืองไทยคงราคาใกล้เคียงกันแหละ ก็เลยคิดว่าจะซื้อ Charging Station นะครับ ปรากฏว่า เฮ้อ เบื่อ ไปเจอนะครับ ราคา Charging Station ที่ขายในเมืองไทยนะครับสำหรับตัวชาร์จจอย Play ห้า เนี่ย ก็โดน resale ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นของไทยหรือเปล่า คิดว่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าราคาจาก หนึ่งพัน บาทโดยประมาณเนี่ย มันขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลยนะ ลุงแมวได้คูปองมา พัน บาทใช่ไหม อีก แปดเก้าร้อย บาทเนี่ย ลุงแมวก็ออกเองนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไรก็เพื่อเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ว่าก็เบื่อเหมือนกันนะ เมื่อไหร่เราจะหลุดจาก resale นี้สักทีนะฮะ อ่ะ เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าตัว Charging Station ตัวนี้เป็นยังไง หลังจากฟังลุงแมวบ่นไปแล้วนะ เอามาแกะกันเลยครับ นี่นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นภาษาญี่ปุ่น คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องหิ้วนะ ของหิ้วเลยนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับผม เนี่ย ชัวร์เลย ไม่มีภาษาไทยนะครับ ข้างหลังก็ใช่ไหม เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ อ่านไม่ออกเลยนะครับ อันนี้น่าจะหิ้วมาจากญี่ปุ่นเลย โดยที่ชาร์จได้สองอัน เดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีปลั๊กมาให้เราหรือเปล่านะ แล้วถ้าเป็นปลั๊กมาแล้วเราจะเสียบได้ไหม เดี๋ยวลองมาดูกัน อ่ะ รอบกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็ข้างหน้าก็มีตัว Charging Station แล้วก็มีโลโก้ PlayStation นะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับผม โดยที่ตัวดีไซน์ของมันเนี่ย มันจะคล้ายๆเครื่อง PlayStation เนี่ยนะ เอาวางคู่กันน่าจะเท่นะครับ ถ้าใครมีตัวเครื่อง PlayStation สีขาวนะ แต่ว่ากระดองสีขาวลุงแมวได้จากไปแล้ว ตอนนี้เป็นสีดำ เดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาไปวางกันดูนะครับว่าพออยู่กับสีดำแล้วจะเป็นยังไงนะ อ่ะ มาแกะกันก่อน นะ เรามาแกะ มีกล่องข้างในนะครับ ก็เปิดได้เลย ป๊าบเขาให้มีคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ นี่นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นเลย เพราะว่าอันนี้หิ้วแหละ หิ้วภาษาญี่ปุ่นเลยแหละ เพราะนั้นแน่นอนนะ การรับประกันใดๆก็คงจะไม่มี อ่า โอเค มาปุ๊บ มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม แบบนี้นะครับ ลองดูซิว่าหัวปลั๊กเนี่ยจะใช้ได้ไหม ปลั๊กไฟแบบที่เราเสียบกับบ้านเราเลยนะครับ นี่นะ ก็เอาเสียบตูดแบบนี้เลยนะครับ มันก็มันจะมีตัวนี้เกะกะนิดนึงนะ แต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจคือตัวนี้มันกันไฟกระชากไฟอะไรด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่เข้าใจคือตัวหม้อแปลงตัวนี้มันมีประโยชน์นะ ดีกว่าเสียบตรง น่าจะช่วยรักษาตัวจอยเราให้อายุยืนยาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว charger กันนะ ห่อมาในถุงอย่างดี หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็เท่อยู่นะ โอ้ ออกด้านๆนะครับ ผมมันนะ มันแต่ว่าผิวมันจะไม่ได้แบบมันแพลบนะ ออกมันด้านๆนะ แบบนี้นะครับ เท่ดี เท่ดี ถ้าแบบมันสุดๆนี่เป็นสีดำใช่ไหม อันนี้จะแบบสีดำนี่คือมันวาวเนาะ แต่ว่าอันนี้คือมันด้านนะครับ แล้วก็นี่ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าวางถืออย่างนี้มันก็จะเป็นทำนองนี้ มีโลโก้ PlayStation ด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีคำว่า Sony ถ้าเกิดเราดูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็พอวางก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เหมือนที่พับกระดาษเลย เดี๋ยวลุงแมวลองเอาหูฟังนะ กับตัวจอยมาวางดูดีกว่าว่าวางแล้วมันเป็นยังไง โอเค ไปเอาตัวจอยกับตัวหูฟังมาแล้วนะ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะ อันนี้เป็นผิวของตัว charger นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เออใกล้เคียงนะลุงแมวว่านะ สีอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง อาจจะเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นโค้งๆนะ หูฟังเป็นโค้งๆ แต่ว่าถ้าดูแบบไม่จับผิดนะครับ ดูแบบเร็วๆเนี่ย ก็อาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ แล้วก็สีก็ใกล้เคียงกันมาก ระหว่างตัวหูฟังตัวเนี้ยนะ กับตัวจอย อยู่ด้วยกันก็ดูหล่ออยู่ แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราลองตัวจอยมาเนี่ย <laughs> ก็จะมีความขัดใจนิดนึงนะ ทำไมไม่ใช้วัสดุเดียวกันทั้งหมดแล้ว ตัวจอยหรือว่าจอยผมเก่าแล้ว มีความเหลือง เนี่ยเช็ดกัน นี่ อันนี้ตัวจอย หรือว่าจอยผมเก่าแล้วก็ไม่รู้นะ จอยอายุประมาณ แปด เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้นะ คือจอยที่มากับเครื่อง original เลยนะครับ นี่ แต่พอมาอยู่กับตัว Charger นะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นคนละสีกัน จอยเหลืองแหละดูออก อืม ขัดใจเล็กน้อย ซึ่งปัจจุบันนี้จอยตัวนี้ลุงแมวไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเดินเองหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นความคิดไปเอง แต่ว่าหลังๆนี้ลุงแมว มีอีกสองจอยนะครับ ก็คือจอยตัวดำนะ กับจอยตัวแดงก็ใช้ตรงนั้นมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชาร์จกันดูนะครับ ว่าทำยังไงนะ นี่ มุมนี้เหมือน PlayStation เล็กเลย มุมนี้เท่สุดๆ นี่นะฮะ โว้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  มุม มุมนี้ นี่ เหมือนไหม เหมือนไหม มุมนี้เหมือน PlayStation เล็กเลยนะครับ เท่ดี PlayStation mini อ่ะ เรามาเสียบกันใหม่ อ่ะ เสียบนะครับ เข้าไป นี่ เป็นการออกแบบที่ดีนะ เรียบร้อยเลยนะครับ วางได้แบบนี้ ก็จะไม่เห็นตัวสายนะ ก็จะไปเห็นเป็นแบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ไปเสียบกับปลั๊ก อ่ะ อ่ะ เสียบกับปลั๊กได้เลย อ่า เสียบได้นะครับผม เสร็จปุ๊บ เราจะลองเอาตัวจอยมาวาง ซึ่งตรงนี้จะมีการใช้ ไอ คิว เล็กน้อย ของลุงแมว รูปมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ถ้าดูตรงหัวมันอะ มันจะมีเหมือนเดือยออกมานะ แล้วก็มีขีดขีดสองอัน ซึ่งถ้าเราดูตัวจอยนะครับ นี่ก็มีเหมือนกันนะ เห็นไหม เป็นตัวคล้ายๆสีทองแดงนะครับ แล้วก็มีรูตรงกลาง ซึ่งเป็นรูหูฟัง ดูซิว่าถ้าตามธรรมชาติอะ มันก็น่าจะวางลงไปอย่างนี้ถูกปะ เดี๋ยวลองดูนะครับ แทมแทม ใช่ไหม ไม่ใช่ ใส่ไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ลุงแมวน่าจะใส่ผิดชัวร์ กลับด้าน อ่า ต้องอย่างนี้ ลองดูนะ แทนแทนแทน ด้านนี้ก็ไม่ได้ ใช่ปะ อ้าว ไอ คิว ไอ คิว เดี๋ยวเรามาดูว่ากล่องเขาวางยังไงนะครับ นี่นะครับ กล่องเขาวางแบบนี้นะ ก็คือด้านที่มันเตี้ย ด้านที่มันเตี้ย เอาด้านหน้าของตัวจอยวาง ด้านที่มันเตี้ยก็คือด้านนี้ ใช่ไหม นี่ ด้านที่มันเตี้ยคือด้านนี้ นี่บิดอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะ แล้วเราเอาตัวจอยวางไปอย่างนี้ ลองดูนะ มันจะไม่พอดีเนาะ อ๋อ มันต้องกรึบลงไป อ่า เราก็จะเห็นว่ามีแสงออกมาแป๊บหนึ่ง กรึบ นี่นะฮะ มีแสงออกมาแบบนี้เลย แค่นี้เลยเหรอ เราจะรู้ไงว่ามันชาร์จหรือเปล่า ขอวางอีกที กรึบ อ่า มีแสงออกมานะครับ อ่า ลองดูมุมนี้อีกทีนะ นี่นะ ฮึบ วางลงไป ก็ต้องมีเสียงนะ กรึบ แล้วต้องมีแสงออกมา แบบนี้คือชาร์จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองไว้ข้างหลังนะ เหมือนกันนะครับ ไอเดียก็คือ อย่างนี้นะ อันนี้มัน มันเป็นด้านเตี้ยแล้วกันเนาะ เรียกว่าด้านเตี้ยนะ อันนี้เป็นด้าน เดี๋ยวตรงนี้มีโลโก้ PlayStation นะครับ อันนี้อยู่ข้างหลัง เวลาจะชาร์จอะวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาจอยวางไว้อย่างนี้เลย กรึบ บางอย่างกันนะเนี่ย กรึบ มามันจะมีเสียงแกร็บนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟขึ้นมานะ บอกว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ แกร็บ อ่า กี้มีเสียง เอ้ย มีแสงออกมาป่ะ ลองอีกที ลองอีกที แกร็บ แสงต้องมานะ แสงต้องมา แล้ว อ๋อ จริงๆมันแตะกัน มันยังสั่นไปสั่นมาได้อยู่นะเนี่ย แกร็บ แสงต้องมานะครับ แล้วตัวนี้สมมตินะ เอามือดัน มันยัง มันยังหลุดออกมาได้นะครับ เห็นไหม เขาเหมือนเป็นแม่เหล็กก็ผมไม่แน่ใจ เหมือนกรึบ มีเสียงกรึบนะฮะ เนี่ย มัน มันไม่ได้ล็อกจอยแบบ ล็อกแบบตายตัวเลยนะ ขอดูข้างๆ ไม่ได้ล็อกจอยแบบตายตัวนะครับ มันยังสั่นเนี่ย เพื่อให้เราดึงออกได้ง่ายเนาะ แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายกับจอยนะครับ คิดว่านะ เดาเอาว่าน่าจะเป็นแม่เหล็ก แกร็บ แหม แล้วก็ชาร์จนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นในอีกวิธีหนึ่งใน ในอีกทางหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าคุณเอาไปวางแล้วมันหมิ่นเหม่อะ วางที่ขอบโต๊ะอะไรเงี้ย ถ้ามือปัดไปโดนจอยนี้ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมีสิทธิ์ที่จอยจะล้มได้นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้โฮตัวจอยไว้นะ เขาทำหน้าที่ชาร์จเฉยๆนะครับ เนี่ย เอาไปวางก็เห็นไหม เห็นไหม มีสิทธิ์นะครับ หล่นออกมาได้ เอาไปวางก็อย่าไปวางที่ขอบโต๊ะอะไรที่มันเกิดความอันตรายกับตัวจอยนะครับ แบบนี้ นี่ ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ ก็เป็นแบบนี้ เสียดายมันน่าจะได้อีกสักอันหนึ่งเนาะ สามอันจะได้ชาร์จของลุงแมวได้ครบ แต่ว่าจริงๆสองอันก็ดีเพียงพอนะครับ สำหรับเล่นสองคนเนาะ หรือว่าสำหรับการเล่นที่หยอดที่ต่อเนื่องยาวนานเนี่ย สองอันเนี่ยก็พอแล้วนะครับ อันนึงเล่น อันนึงชาร์จนะ นี่ หรือวางไว้อย่างงี้ แล้วเราก็ลองเป็นธีมขาวดำ เอ๊ะ ก็หล่ออยู่ นี่ ก็ได้อยู่นะครับ สวยไหม สวยไหม ขาวดำก็สวยอยู่นะ ที่ชาร์จจอย แบบนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาไปเซตในพื้นที่จริงๆนะครับ ของที่ลุงแมววางทีวีนะ ดูซิว่ามันจะเข้ากันไหมนะ โอเค ตอนนี้ลุงแมวก็ลองเอามา วางกับตัว PlayStation ห้า แล้วนะครับ ก็จริงๆก็หล่อเหลาเอาการเลยนะเนี่ย พอเอามาวางกับ โต๊ะไม้นะ ก็ดูหล่อเท่ ไม่เบาทีเดียว แล้วก็ ถามว่าเข้ากันไหมนะ กับตัว PlayStation ห้า สีดำของลุงแมว ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ โทนสีก็ยังเป็นขาวดำอยู่ รออยู่ รออยู่ แบบนี้ วิธีการที่เราใช้จริงๆนะครับ แล้วเราอยากจะชาร์จเนาะ เล่นเสร็จก็ วางไป แอบ มีเสียงแกร็บ แล้วก็มีตัวชาร์จขึ้น เหมือนกันนะครับ มีเสียงแกร็บ แล้วก็มีตัวชาร์จขึ้นแบบนี้ หน้าตาดีนะ หน้าตาดีทีเดียว <laughs> ถือว่าน่าพอใจ ประโยชน์ของมันนะครับ นอกเหนือจากการชาร์จ แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะชาร์จได้เร็วกว่าการชาร์จด้วยตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ เพราะว่ามันเสียบปลั๊ก ไฟน่าจะแรงขึ้น แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นความเข้าใจของลุงแมวแบบนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้อ่านสเปคนะ แต่คิดว่าเป็นแบบนั้น นอกเหนือไปจากไอการชาร์จได้น่าจะเร็วขึ้นนะเนี่ย อีกอันนึงก็คือเราก็จะประหยัดพอร์ตนะครับ ของตัว ยู เอส บี เพราะว่าก่อนหน้านี้จะชาร์จจอยอะลุงแมวหลังๆเนี่ยก็เอามาเสียบนะครับกับตัวเครื่อง PlayStation ห้า เลยนะ แต่ว่าหลังๆลุงแมวมีตัวหูฟังแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ลุงแมวก็ใช้ชาร์จจากตัว PlayStation ห้า เหมือนกันนะ ก็เลยใช้วิธีสลับนี่นี่ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ตัวพอร์ตตัวนี้ ถ้าเกิด เรามีตัวนี้นะครับ เราก็สามารถประหยัดพอร์ตนะของ PlayStation ห้า ได้นะ แต่จริงๆพอร์ตก็ เหลือเยอะแยะนะครับ ก็ไม่รู้จะประหยัดไปทำไม แต่ก็เก็บไว้นะ เผื่อเราอยากจะต่อ PlayStation Camera นะ หรือว่าเราอยากจะต่อพวก external เอ่อ hard disk นะครับ ก็สามารถเอาเสียบได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ การแกะกล่องนะครับ แล้วก็เอามาลองใช้ตัว charger นะครับ PlayStation ห้า DualSense Controller Charging Station นะ ก็สำหรับผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากได้นะ ลุงแมวคิดว่าณจุดนี้เนี่ยมันคงราคาประมาณนี้แหละ ก็ถ้าอยากได้ราคาดีนะครับ เสนอว่า รอ สิบ สิบ นะ วันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เท่ากับราคาปกติที่เมืองนอกนะครับ ไม่ถึงพันบาทนะ แต่ว่าถ้าเราใช้คูปองนะ ถ้าเราใช้ส่วนลดใดๆเนี่ย อาจจะเหลือสัก พันห้า พันหก แถวๆนี้นะ ก็ยังถือว่าโอเค หรืออาจจะลดได้มากกว่านั้นก็ได้ เดี๋ยวลองดูว่า สิบ เดือน สิบ มีอะไรบ้าง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะที่ดูกันมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ